ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มีอะไรจะถาม
รกช้างเนี่ยอยากตอนเนี้ยก็มี เอฟ ซี หลายคนเขา อ่าอยากจะรู้เนาะคือรกช้างเนี่ย อ่าถือว่าเป็นของเครื่องรางของขลังอย่างดีเลยแล้วก็เป็นของหายากแล้วก็หมอช้างเนี่ยเขาบอกว่าเป็นของหายากมากเลย คืออยากรู้ว่า รกช้างเนี่ย ชาวช้างเนี่ยถือว่าอ่ายังไงครับเป็นพุทธคุณหรือว่าเป็นเครื่องรางของขลังยังไงช่วยปกปักรักษาหน่อย
เอางั้นขอขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมเรื่องรกช้างก่อน เราต้องมาคุยกันนะว่ารกช้างมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการปฏิสนธิระหว่างช้างเพศผู้กับเพศเมียมีปฏิสนธิรังไข่กับสเปิร์ม ตอนนี้ช้างเนี่ยคนเนี่ยตั้งท้องเก้าเดือน ตอนนี้ช้างเนี่ยตั้งท้องยี่สิบเดือนถึงยี่สิบสองเดือนก็เกือบสองปี นี้เราต้องกลับไปในเรื่องความเชื่อครับ ถ้าเป็นช้างป่าเนี่ยพอช้างออกมาเนี่ยรกมันจะถูก สรรพสัตว์มาแย่งเอาไปกิน อันนั้นก็เป็นเรื่องของคุณวิเศษหมายถึงว่า รกก็เป็นเนื้อเยื่อที่ห่อหุ้มร่างกายของสัตว์อันนั้นในป่า นะครับพวกพรานพวกอะไรเขาหานะถ้าเขาเจอเขาจะเก็บไว้ก็หนึ่งคำว่าของหายากอ่ะสองกลับมาช้างบ้านผมอีก เมื่อช้างบ้าน ถือปฏิสนธิแล้วอุ้ย โทษที่ก่อนแล้วมีคำอยู่ เอาพูดถึงรกช้างที่เกิดนะครับ พอรกออกมาเนี่ย เราพูดถึงตั้งท้องก่อน ตั้งท้องยี่สิบถึงยี่สิบสองเดือนนะครับจากประสบการณ์สามสิบปีเนี่ย อ่าเป็นถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วก็เป็นสัตว์ใหญ่จัดคู่บ้านคู่เมืองคู่ประวัติศาสตร์ชาติวัฒนธรรม แล้วก็ มีความเชื่อในตำรามาตังครีดาว่าได้ตำรา คชศาสตร์คชลักษณ์ช้างมาแต่อินเดียเนี่ย เมื่อช้างตั้ง ครรภ์อยู่ในท้องเนี่ยเขาบอกว่าช้าง เชือกหนึ่งเนี่ยมีเทวดา รักษาตัวช้างตามจุด ขาสี่หูหางงวงงาตามร่างกายเนี่ยมีงวงงาหางเนี่ยมีเทวดายี่สิบหกองค์รักษา งั้นเทวดา สอง ตนก็คือเพศผู้เพศเมียช้างพายช้างพัง ปฏิสนธิกันเนี่ยเขาเรียกว่าในท้องเนี่ยแม่ช้างเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่พระพุทธเจ้า ยกย่องว่าเป็นสัตว์หนึ่งมังสวิรัติกินแต่เพาะพืชผัก ก็ทำสมาธิ เพื่อ อดทนอดกั้นกว่าจะได้ลูกสักหนึ่ง เชือกหนึ่งตัวเหมือนคนเหมือนคนที่นับถือศาสนาพุทธจะทำพิธีบวชเขาเรียกมีหมอขวัญเล่าว่าแม่ ลำบากลำบนแพ้ท้องกินเปรี้ยวกินเค็มทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงอยู่ในท้องเก้าเดือน ทุกทรมานกินเค็มก็ไม่ได้กินอะไรไม่ได้เหมือนกันช้างเขาก็ห่วงตัวเอง เมื่อช้างอยู่ในท้องเนี่ย นะครับ ยี่สิบเดือนเนี่ยเรามองว่าแม่เขาก็มีความตั้งอกตั้งใจงั้นเนื้อเยื่อเนี่ยก็เป็นเนื้อที่ห่อหุ้มร่างกายของลูกช้าง นี่วันที่เกิดช้างส่วนใหญ่จะเกิดกลางคืน ในยามที่สรรพสัตว์ทั้งหลายนอนก็ตั้งแต่สี่ห้าทุ่มไปบางทีก็ตีหนึ่งตีสอง เมื่อเขาเกิดเนี่ย หนึ่งแม่ช้างก็เจ็บปวดสองในช้างป่าเขาก็จะมีแม่แปลกมาคอยดูแลแต่ถ้าช้างบ้านเราก็จะคอยดูแลเพราะว่าน้ำเมื่อเขาจะออกช่องคลอดเนี่ยนะฮะ เรามองว่าเวลาที่ช้างเกิดเนี่ยแม่ช้างเจ็บปวดใช้สมาธิใช้แรงลมปราณ เมื่อคลอดออกมาปุ๊บเนี่ย ลกลูกช้างจะออกมาทั้งพวงทั้งถุงเลย นะครับพอออกมาทั้งพวงปุ๊บรกช้างฉีก ฉีกออกจากสายสะดือของแม่ ลูกช้างจะต้องหายใจได้งั้นแม่ช้างจะต้อง โดยธรรมชาติที่แม่ช้างแม่ช้างสาวก็อันตรายหน่อยถ้าแม่ช้างที่เคยมีลูกแล้วเขาก็จะใช้เท้าใช้งวงดันให้ลูกเนี่ยหัวใจทำงาน งั้นรกที่ห่อหุ้มเนี่ยเรามองว่า เป็นของวิเศษประการที่หนึ่งที่ทุกท่านพูดว่าหายากเพราะอะไรช้างที่จะเกิดแต่ละปีแต่ละครั้งน้อยสอง เมื่อเกิดมาแล้ว คนโบราณเลยก็จะเก็บไว้ทำยา ยานี้เอามาผสมเครื่องยาแก้โรคหอบหืดแก้โรคภูมิแพ้ แก้โรคระบบหายใจ กับสองก็คือเอาไว้ติดตัวเอามาตากแห้งผึ่งลมควันเนี่ยติดตัวหมายถึงว่า เทวดา ยี่สิบหกคูณสองแล้วเท่าไหร่ล่ะครับห้าสิบสอง อยู่ในโลกนั้นเขาเลยมองว่าปกปักรักษาคุ้มครองคุ้มครองช้างตั้งยี่สิบเดือนก็ถือว่าหายากมาก นะครับพอหายากตรงนี้วิธีการถนอมเก็บเนี่ยเขาก็จะใช้ลมควันแล้วก็ผึ่งแดดมันจะมีอยู่สองส่วนส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อบางๆเนี่ยเหมือนแก้วเลย เหมือนแก้วกระดาษกระดาษแก้วนะครับแต่ส่วนส่วนหนึ่งก็เป็นสายลกสายสะดือเขาก็ถือว่านั่นแหละ เป็นเหมือนหัวใจของช้างเป็นเส้นเชื่อมระหว่างแม่กับลูกงั้นใครได้เก็บรักษาไว้เนี่ยมันก็จะคุ้มครองป้องภัย นะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งเป็นหมอยาส่วนหนึ่งความเชื่อถ้าใครเป็นเจ้าของช้าง แล้วก็ได้มาด้วยสุจริต แล้วก็ขอแม่ช้างทำบุญให้เขาจุดธูปจุดเทียนปกปักรักษาขอเทวดาที่ยี่สิบหกองค์ลูกขอพลีมาเพื่อปกป้องป้องกันอันตรายก็เลย พูดต่อๆกันมาจนถึงวันนี้ว่ารกช้างสามารถคุ้มครองป้องภัยคือห่อหุ้มเลี้ยงดูลูกช้างมาตั้งยี่สิบเดือนในยี่สิบเดือนนั้นแม่ก็บริกรรมคาถาเมื่อออกมาแล้วก็ขอมาเป็นวัตถุมงคลบางคนก็มาตัดเอามาตากแดดเอามาใส่กรอบเพื่อระลึกถึงช้างคนเลยชอบบนบานศาลกล่าวว่ามีบุญได้เป็นลูกช้างลูกม้าเนี่ยก็ถือว่าทาสช้างนั้นเป็นมงคลนะครับได้เป็นช้างเผือกช้างสำคัญถวายพระเจ้าอยู่หัวหรือเติบโตมาแล้วเป็นช้างที่มีบารมีก็ยิ่งส่งให้เห็นว่า โลกนั้นสามารถเป็นวัตถุมงคล ที่คุ้มครองป้องภัยปัดเป่ารังควาน คุ้มครอง ไพ่พานเดี่ยวมาก้ำกลายก็เลยกลายเป็นความเชื่อส่วนหนึ่งช้างเชือกหนึ่งก็ได้มาผืนหนึ่งประมาณหนึ่ง ประมาณสักสองตารางเมตรนะครับนี่ส่วนหนึ่งมันก็ เปื้อนไปส่วนหนึ่งก็เก็บถนอมไว้นะครับก็เรียนว่า รกช้างนั้นทางวิทยาศาสตร์ก็ถือว่าเป็นเนื้อเยื่อที่ห่อหุ้มร่างกายทางไสยศาสตร์ก็มองมันเป็นของหายากเป็นของสำคัญที่หล่อเลี้ยงอุ้มชูชีวิตช้างนั่นก็เป็นความเป็นมาที่หลายคนก็มาผึ่งแดดและตัดทำเป็นวัตถุมงคลใส่ตะกรุดใส่หลอดติดตัวไปไปไหนมีเทวดาคุ้มครองปกปักรักษาปัดเป่านั่นแหละครับเป็นที่มาของรกช้างอ่ะอยากรู้เรื่องอะไรอีกครับ
ก็แสดงว่า รกช้างนี่มีเทวดาที่ที่อยู่กับช้างเนี่ยมา
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองตน
สองตนก็คือทั้งพ่อทั้งแม่ นะ
อืม
ถ้า ก็เทวดาเรามีความเชื่อที่หัวที่หางก็คือสเปิร์มกับ
ครับ
รังไข่ของช้างมาปฏิสนธิกันเป็นความเชื่อครับพอเราเชื่อจะเกิดความรักความศรัทธาเมื่อศรัทธาแล้วก็จะเกิดอภินิหารทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราเชื่อเรารักแล้วเราเอามาเลี้ยงเรามา
อืม ครับ
ป้องกันภัยอธิษฐานจิตบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเหล่านั้นก็จะมาอำนวยอวยพรให้อยู่รอดปลอดภัยปกปักรักษาคุ้มครองพยันอันตรายไม่มาก้ำกลาย
ครับ
นั่นนะครับ
อาจารย์ครับแล้วนกเอ่อแล้วเอ่อทุกทีแล้วหางช้างล่ะอาจารย์
หางช้างก็ประกล่าวถึง คำสุภาษิตนะ ดูช้างให้ดูที่หางดูนางให้ดูที่แม่ ทำไมให้ดูที่หาง เปรียบเสมือนเนี่ยนะครับมือซ้ายมือขวาเราเนี่ยเราจะเกาหลังเนี่ยมันจะถึงกัน จะถึงกัน
ครับ
ก็ผมจะเปรียบถึงงวงกับหาง ถ้าเขาปัดเป่าร่างกายได้ หางปัดปอกหมายถึงหางที่รัดขาเนี่ย ยาวงวงก็สามารถยืดได้เนี่ย หางช้างนั้นก็จะปัดรังควานปัดแมลงปัดฝุ่นงวงก็ปัดอาบน้ำนึกออกไหมช้างหนึ่งตัวนะก็จะกระดิกหางตลอดเวลางวงก็จะสับสาย
ครับ
เรียกได้ว่าช้างเนี่ยปัดเป่าพยันอันตรายปัดรังควานเนี่ยก็จะปัดตามเนื้อตามตัวอ่า
สิ่งสิ่งไม่ดีออกไปจากเราจากตัวเรา
มันก็จะกลับมาอีกนิดนึงว่าถ้าช้างขี้เกียจมันก็จะเหมือนดินพอกหางหมู ถ้าช้างตัวนั้นมีลักษณะทุรลักษณ์ลักษณะไม่ดีไม่รู้จักดูแลหางตัวเองช้างบางตัวเนี่ยเขาจะนอนขดหางเขาจะเอากิ่งไม้เอางวงปัดกิ่งไม้เวลานอนเขาจะไม่ทับหาง นั้นหางช้างจะเป็นพวงลูกใบโพสวยเลยนะครับ หางช้างก็มีหลายแบบหางเขินหางปัดปอกมันก็จะมีลักษณะของมัน งั้นหางช้างเนี่ย จะไม่ตรงเหมือนเอ็นนะครับจะบิดเหมือนเส้นผมไม่รู้ท่านผู้ชมเคยเห็นผมอยากโศกผมคันไหม แล้วมันจะเป็นเหลี่ยมมันไม่ใช่ตรงตลอดแล้วไม่เสมอโคนจะใหญ่หางก็จะเรียวบิด ก็มองว่าหางช้างนั้นเนี่ย เมื่อหลุดเอง หรือทำพิธีตัดคำว่าหลุดเองหมายถึงเขานั่งแล้วสะบัดไปสะบัดมาเนี่ย โดยสมัยก่อนเนี่ยพรานป่าพรานไพรที่เข้าป่าเขาจะไปเจอก็ถือว่าอันนั้นแหละเอามาปัดเป่าพยานอันตรายผีสางนางร้ายไม่เข้ามาก้ำกายเพราะก็จะกลับมาเรื่องของมาตังครีราก็คือที่หางช้างมีเทพ คือนาคราช ปกปักรักษาอยู่ งั้นพอหางช้าง หลุดแล้วเราก็เอามาติดส่วนหนึ่ง คนภาคกลางเราก็จะมาทำคนอีสานจะมาทำแหวน ส่วนทางครั้งนครศรีธรรมราชก็จะเป็นตำนานเรื่อง แหวนปอกมีดเป็นแหวนพิรอดคือทำเป็นแหวนเงินแล้วก็หางช้างสอดเข้าไป อยู่ในเรื่องของเครื่องราชกกุธภัณฑ์หางช้างก็ทำเป็นแส้วาลวัชนีหรือแส้ปัดรังควานสำหรับจุ่มน้ำมนต์ในพิธีของพราหมณ์ก็ถืออันนั้นเป็นหางช้างสำคัญนะครับไม่ใช่หางช้างทั่วไปหางช้างเผือกแม้กระทั่งขนช้างเผือกถ้าเก็บรวบรวมไว้เนี่ยมาใส่หลอดใส่อะไรต่างๆก็ถือว่าปัดเป่าพยันอันตรายไล่ผีไล่สาง ไล่ ศัตรูหมู่มารมีหลายคนมาทำเป็นกำไลเอาหางช้างมารวมกัน สามสี่ เส้นเมื่อถักแล้ว อาหางช้างเนี่ยแช่น้ำแล้วมาถักได้นะครับเหมือนกับหวายเหมือนกับปอกมีดเนี่ย พอถักแล้วก็มาให้ ครูบาอาจารย์ทางสายหมอช้างเสกมาขอให้ศาลประกรรมปกปักรักษาทำพิธีขอ ขอแล้วก็มาให้พุทธาคมให้พระเถรานุเถระนั่งอธิษฐานจิต นะครับมันก็จะเป็นวัตถุมงคลที่ติดตัวมีหลายคนครับมาหาผมเรื่อยแหละมาขอไปปัดเป่าบางทีจิตอ่อนไปเจอผีเข้าผีอะไรนะครับก็ ผีเข้าแล้วแต่ความเชื่อนะครับอันนี้เรียนท่านผู้ชมไม่ได้มีทุกคนบางคนก็เป็นมหาเสน่ห์ คือช้างงามเนี่ยงามเพราะขนหางช้างงามด้วยเนื้อตัวนั้นหางช้างก็ปัดเป่าขจัดอันตรายทำความสะอาดแล้วก็เป็นสิ่งที่ดึงดูด ดึงดูดปฏิพัทธ์สำหรับ คนที่สวมใส่เป็นมหาเสน่ห์ปัดรังควานเป็นมหาเสน่ห์และก็คุ้มครองป้องภัยก็เรียกว่า เป็นขนหางช้างที่ช้างให้ มาเพื่อ ปกป้อง ตนนะครับงั้นผีสางเทวดาวิญญาณสัมภเวสีก็จะเป็นที่เราขานกันว่ากลัวพอใส่แล้วก็เป็นมงคลบางคนก็ให้ผมให้อธิษฐานให้มีสมาธิใส่กำไลก็ทำการใดเขาให้จับให้ลูบให้คลำให้นึกถึงช้างช้างก็จะมีสมาธิกินอาหารมังสวิรัติ ไม่ได้เป็นช้างที่ดุร้ายทำนิสัยตนให้เหมือนช้างไม่ว่าจะมีรกหรือขนหางช้างติดตัวไว้ก็จะเป็นการสอนให้มีสมาธิจิต นะครับแล้วก็อธิษฐาน ขอพรเขาก็ประสบความสำเร็จครับเพราะว่าส่วนหนึ่งหางช้างก็หายาก แล้วก็เป็นหางมงคลเจ้าของช้างจะต้องทำพิธีขอขอตัดตัดแล้วก็มาเสกมาทำบุญให้เขาใครมีวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับช้างก็อย่าลืมทำบุญให้กับช้างเขาเขายิ่งจะเสริมบุญเราเข้าไป นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของหางช้าง
ครับผมแล้วงาช้างอาจารย์
งาช้างเนี่ยนะครับถือว่าเป็นงาเฉพาะ เอาช้างเอเชียนะช้างแอฟริกาเนี่ยเขามีงาช้างทั้งเพศผู้เพศเมียคนแอฟริกาเขาก็
อืม
ยิงช้างอะไรต่างๆก็ว่าไปนั้นใช้ชีวิต ความเชื่อของคนพุทธบ้านเราจะไม่ค่อยนิยมงาแอฟริกามาใช้เพราะว่าเขาตายด้วย ด้วยเราไม่รู้แต่ถ้าช้างบ้านตายเรารู้เราจะรู้ว่าช้างแต่ละเชือกนั้นเนี่ยมีคุณวิเศษยังไงในชีวิตของเขาจะไปร่วมงานบุญงานพระไปแห่นาคไปงานสำคัญทางพุทธศาสนาแล้วงาช้างเนี่ยเป็นหนึ่งในเทวดาคู่หนึ่ง ซึ่งถ้าธรรมชาติอยู่ในป่าก็จะไปแทงต้นไม้ต่อสู้กับลูกเทวดาถ้าไปแทงดินก็ไปต่อสู้กับแม่ธรณีถ้าลงน้ำก็ไปสู้ต่อสู้กับแม่คงคา งาช้างเนี่ยมีอยู่หลายแบบมีงาเครืองาหวายงาปรีเป็นลักษณะคนโบราณเป็นงาอุ้มบาทเหมือนเราพระอุ้มบาทเนี่ยเขาเรียกว่างามงคลถ้าเป็นงาเครือก็ไหลออกมาเหมือนอ่าเหมือนหวายตรงเสมอ งาปรีก็เหมือนปรีกล้วยใหญ่นะครับ อันนั้นงาช้างมีไว้ทำอะไรก่อนงาช้างเอาไว้หนึ่ง แสดงถึงอำนาจวาสนาบารมีของช้างเพศผู้ปกโขงเป็นผู้นำเป็นจ่าโขลงเป็นจ่าฝูงนั้นผมเคยพูดไว้กับท่านผู้ชมแล้วว่าเราทุกปางช้างควรจะมีช้างงาไว้ปกโขลงมีแม่แปลกไว้ดูแลลูกหลาน เมื่อคุณวิเศษมีเทวดาปกปักรักษางาช้างก็ถ้าหลุดแตกหักก็เกิดจากสองแบบตามความเชื่อไสยศาสตร์ทางด้านหมอช้างก็หนึ่ง เทวดามาหัก ก็กลายเป็นว่าพระพิฆเนศอินเดียหักด้านซ้ายประเทศไทยงาหักด้านขวาคำว่างาหักคือการเสียสละ การเสียสละนั้นก็มีตำนานพูดถึงพระพิฆเนศพระเทวกรรมว่าพระศิวะ พระพิฆเนศถ้าเป็นลูกพระศิวะพระศิวะขว้างจักรไปครับพระพิฆเนศยอมเสียสละเอางารับก็ทำให้งาหักงานั้นก็เลยเป็นงาที่เสียสละ งาที่ยอมรับ ความเป็นพ่อนอบน้อมงั้นงาที่เกิดจากนอบน้อมและเสียสละมันเป็นพลังอำนาจเพราะงานั้นเนี่ย มีคุณวิเศษ ไม่ได้ถูกตัดเองตัดหมายถึงเอาเลื่อยไปตัดหักโดยจักรของพระศิวะ ดังนั้นงาหักก็เลยมีนามความเชื่อเป็นคุณวิเศษเรื่องงากำจัดงากำจายกำจัดนี่พ่อกำจัดกำจัดเพื่อตัดให้โดยใช้ จักร ดังนั้น โดยธรรมชาติสัตว์เลี้ยงเนาะที่ผมเคยเลี้ยงช้างมาตลอดงาก็จะหักจากหนึ่ง ที่เคยเห็นเลยก็ต่อสู้กันระหว่างตัวผู้แสดงอำนาจความเป็นปกครองนั้นก็เลยบอกงาเป็นเรื่องของอำนาจอ่ะต่อไปงาแทงต้นไม้ ช้างก็อาจจะมีคุณวิเศษ มองเห็นลูกเทวดาก็ต่อสู้กัน งาหักแสดงว่าช้างแพ้ งานั้นก็เป็นคุณวิเศษว่าหนึ่งเสียสละสองอำนาจแพ้ลูกเทวดาถ้าไปแทงดินแม่ธรณีไปแทงน้ำแม่คงคาก็เรียกว่าต่อสู้กับลูกเทวดาก็เป็นงากำจัดกำจายงานนั้นเอาทำอะไรงานนั้นก็คืออำนาจเป็นตัวแทนเป็นอาวุธประจำกายของช้าง นะครับนอกจากแทงเปลือกไม้กินธรรมชาติแทงดินกินเนี่ยโป่งและต่อสู้กับ คู่ต่อสู้เสร็จแล้วเขาเสียสละให้เหมือนกับในตำนานพระพิฆเนศนั้นเมื่องาหักแล้วเนี่ยคุณวิเศษก็คืออำนาจก็ยิ่งมากกว่าลก มากกว่า หางช้าง หายากและสำคัญอยู่แล้วสองก็คือมหาอำนาจนั้นคือพลัง งาจะมีพลังคุณวิเศษคือพลังที่ร่างกายของเขาสามตันสี่ตันเนี่ยไปถ่ายทอดที่งา
ครับ
นั้นงาเนี่ยใครมีไว้เขาก็จะไปแกะเป็นพระ พระอ่าพระพุทธพิมพ์ต่างๆพระพิมพ์สมเด็จเป็นรูปเหรียญต่างๆสำคัญจะไปทำแหวนทำกำไลเขาถือว่างาช้างเนี่ยมีพลังคุณวิเศษในเรื่องของ อำนาจ คุณวิเศษอำนาจนั้นก็สามารถข่มขู่ศัตรูหมู่มารข่มขู่อำนาจวิญญาณทั้งหลายแล้วก็ ข่มขู่ในเรื่องของหมู่มารทั้งหลายหรือวิญญาณเล่ร่อนหรือพลังงานที่ เข้ามาโดย จิตเราไม่แข็งเท่าเนี่ยงาช้างก็ช่วยปัดเป่า ทิ่มแทงต่อสู้ให้นั้นงาช้างก็เลยเป็นตำนานความเชื่อมาตั้งแต่หลวงพ่อเดิม ตั้งแต่อาจารย์เฮงไพวันหลวงปู่หลวงตาหลายๆท่าน นะครับก็ต้องคุณวิเศษอีกอย่างหนึ่งใครครอบครองงาก็อย่าลืมทำบุญอุทิศส่วนกุศลแล้วขอพลังอำนาจไม่ใช่มีงาช้างแล้วจะเป็นคุณวิเศษอย่างเดียวเราต้องมีการอธิษฐานจิตมีการทำบุญให้กับชีวิตของเขา เพราะงานั้นเนี่ยแลกมาด้วยชีวิตหรือเปล่า เช่นต่อสู้แล้วก็เสียชีวิตหรือสองเขาตายแล้วล้มเราถอดงาเขาออกพอเขาตายล้มเนี่ยคำว่าล้มหมายถึงตายเนี่ยทำพิธีขอเข้ามาแล้วถอดออกก็ทำบุญให้เขา เจ้าของงาก็มาทำเป็นวัตถุมงคลแบ่งเป็น ให้กับข้าทาสบริวารได้ใช้หรือ เอาไปแลกเปลี่ยนมีเงินตรางั้นผู้ที่ได้นำงานนั้นไปทำส่วนใหญ่ก็เอาไปประดับ โต๊ะหมู่ ในรั้วในวังก็จะไปประดับพระบรมสารีริสลักษณ์เพราะว่าเอามาค้ำชูพระพุทธศาสนาเอามาค้ำชูสถาบัน สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็จะมีนำงาช้างมาตั้งในโต๊ะหมู่หรือคนจีนจะนิยมไปตั้งอยู่หลังรูปบรรพบุรุษถือว่างาช้างนั้นเป็นมงคล
ครับ
ได้มาด้วยเงินทองแสดงถึงอำนาจบารมีเป็นพุทธบูชาส่วนวัตถุมงคลทั้งหลายที่ท่านติดเนื้อติดตัวไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จเป็นกำไลเป็นแหวนต่างๆก็ถือว่า
อืม
เป็นส่วนที่แปรรูปออกมางั้นงาช้างก็จะเป็นพลังพลังที่หนึ่งก็คือรู้จักกตัญญู ก็รู้คุณ คืองาช้างเนี่ยดังคำกรนะนะนรชาติไม่วางวายมารายสิ้นทั้งอินทรีย์จะติดอยู่จะชั่วดี ประดับไว้ในโลกาก็คือที่งาช้างตายแล้วยัง วัวควายยังมีกระดูกไม่มีประโยชน์แต่งาช้างสิ่งที่เขาตายไปแล้วสิ่งที่เขาฝากไว้คืองาช้างแล้วมันก็คืออำนาจ จิตของเขาจะไปอยู่ที่งา หวงแหนปกปักรักษาเพราะงานนำมาซึ่งอำนาจหนึ่งความหล่อ หล่อของเขาคือ ได้เป็นพ่อพันธุ์หล่อที่สองก็คือปกโขง หล่อที่สามก็คืออำนาจในการต่อสู้ชนะตูศัตรูหมู่มารศัตรูก็คือช้างงาด้วยกัน นะครับเมื่อตายไปแล้วจิตเขาจะไปอยู่ที่งาช้างนั้นงาช้างก็จะเป็นพลังงาน ทางไสยศาสตร์อีกนิดนึงว่าเมื่อมีงาช้างแล้วก็ปกปักรักษาคุ้มภัยชนะพยันอันตราย นั้นคนที่มีไว้ก็เป็นหมายถึงอำนาจอำนาจพลังจิตมันเหมาะสำหรับผู้ที่จะเป็นผู้นำตำรวจทหารรับ ราชการหรือผู้ที่เป็นผู้นำ นะครับนี่ก็คือความเป็นมาของงาช้าง
ครับผมก็ถือว่า อ่าไม่ว่าจะเป็นรกช้างงาช้างหางช้าง
ลกช้างหางช้าง ครับเป็นคุณวิเศษเป็นความเชื่อในกลุ่มของคนเลี้ยงช้างและ
เป็นคุณพิเศษ
ผู้ที่ศึกษาไสยศาสตร์หายาก มีอำนาจ โดยทางวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์ ก็ใครมีไว้ก็ครอบครองนึกถึงเขา
อืม
จิตวิญญาณของเขา
ครับผม ครับ
อย่าไปคิดว่ามีแล้วไปทำหนึ่งสองสามสี่ต้องอยู่ในศีลในธรรม งาช้างหางช้างลกช้างก็จะ ช่วยเสริมบารมี นะครับ
ครับผมโอ้งั้นก็ขอบคุณ ท่านอาจารย์อิทธิพันธ์มากๆครับที่มาเล่าเรื่อง รกช้างเนาะเรื่องอันนี้ให้เราได้เข้าใจเรื่องหางช้างเรื่องงาช้างต่างๆเนี่ยเพราะว่าถือว่าเป็น อ่าเครื่องรางของขลังอย่างดีแล้วก็หายากจริงๆแล้วก็โดยเฉพาะถ้า เป็นรกช้าง รกน้องแฝดเนี่ยนะครับโอ้ยนะ
ก็คือคุณอันเรกท่านเก็บไว้แล้วก็มอบให้สำหรับผู้ที่มีอุปการะคุณเลี้ยงดูช่วยเลี้ยงน้องแฝดมันก็มีจำกัดนะครับได้ไปแล้วก็ มาช่วยกันเลี้ยงช้างต่อไม่ใช่ได้ไปแล้วเอาแต่ได้เมื่อได้แล้วแลกเปลี่ยนกันชีวิตแลกชีวิตเทวดาเขาก็จะไปปกปักรักษาคนที่มาช่วยเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอันนี้ก็เป็นเคล็ดทางหนึ่งนะครับในการตอบแทนคุณ
อืม
ขอบคุณครับสำหรับช่วงนี้ผมเล่ามาจากประสบการณ์การศึกษาไม่ได้อุตริวิชาสิ่งใดผิดพลาดประการใดที่ไม่ตรงประเด็นสำหรับท่านผู้ชมนะครับก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์
ครับผม
Subscribe กดกระดิ่งในช่องมานาสตอรี่นะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับผม